สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะพามาเอาตัวดีนะคะ เมื่อคืนนี้เอาลงไว้แล้วค่ะ เอาลงอันทำไว้แล้ว ว่าจะมีตัวใดแน่ เมื่อคืนนี้วันพระ 14 ค่ำ แรม 14 ค่ำ นี่ก็มาเบิ่งกันค่ะว่าตัวใด ขนขึ้นมาจนเบิดเลยพอดี เอาตัวใดแน่บัดนี้ เบิ่งคักๆได้บัดนี้ เพราะว่ามันอยู่ในทางในมีบ่ โอ้ ขนขึ้นมา ขนขึ้นมาอย่างคักเลยพอดี เกลี้ยงเลยพอดี เอาตัวใดบัดนี้ สังเกตสังกาดีๆเลย อยู่ในปากถ้ำบ่มีบ่
เอาดินถม เอาดินทับไว้เลยนะคะ
ใส่ โอ้ เอาดินทับไปเลย ขนขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้นี่ เนาะ คักขนาดพุ้นน่ะ ขนขึ้นมาจนเจ็บพุ้นน่ะ เอาแบบใดบัดนี้ ตัวใดที่ครึ่งๆไว้เนี่ย ตัวใดที่ครึ่งๆไว้ ที่แบออกนะ มีตัวแบออกอยู่
ตัวแบออกอะ
เอาแบบใด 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 เอาขี้ดินถมขึ้นมา เอาถมได้ติ
นั่นแหละ
พุ้นน่ะ
ขี้ดินเนี่ยถมไว้
เบิ่งขี้ดินถมพุ้นน่ะ ขนขึ้นได้บ่ขี้ดิน ว่าขนอัน
ขนได้แหละ ขี้ดินมีใหญ่พร้อมได้หั่น
เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คักขนาดพุ้น ถมคักขนาดเลย แสดงว่าอันถมนี่บ่แม่นบ่ หรือว่าจั่งใด คือไกลหลุมแท้จ้ะ คือไกลปากถ้ำแท้บัดนี้ ไส นอนหลับแล้วบ่ เทื่อก่อนน่ะดอกที่เฮาเอานำนี่เนาะ เอาความแน่ชัดนะ นี่ ตัวใด เป็นหยังคือถมคักถมแน่แท้ซั่น ว่าจั่งใดนี่
คันบ่หลายสามตัว อันนี้หนึ่ง
สามตัวใด
หนึ่ง สอง สาม นี่บ่
อันนี้พื้นน่ะบ่
เพิ่นเอาตัวพื้นเลย
ตัวอื่นบ่พื้นบ่
บ่พื้น
ตัวนี้พื้นหลายแน่ตัวนี้เนาะ นี่ คือกวบลงซั่น ตัวนั้นเด้ ตัวนี้
อันนี้ก็พื้น
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัวที่มันพื้น เอาตัวมันพื้นนะคะนี่ ตัวที่มันแบออกหั้นนะ ตัวนี้แบหลายกว่าหมู่นี่
เพิ่นพื้นนี่ก็นี่สองตัว
ใส่
สองตัวนี่แหละพื้น
พื้นหลายเด้ ใส่เบิ่งดู
เลข8นะ
โห เลข8ได้หาพื้นนะ พื้นออกมาเลข8อีก ตรงนี้ดิ
ตัวนี้
ตรงนี้บ่เฮี้ยงกันนี่บ่ โอ้ยายจนติดพุ่นนะ
ยายติด
ยายติดเลยโอ้
8 9
8 9เลยค่ะ อันที่ใกล้กันนี่นะคะนี่ ที่เอาออกมาใกล้กัน8 9 98 89ก็ได้ค่ะเพราะว่า เอา8ขึ้นมาเอาจับ8ก่อนนะ จับ9จับ9หรือจับ8จับ8หรือจับ9นี่แหละอันนี้นะคะ89 98ทีนี้ตัวอื่นได้ไหมนี่ อันนี้ล้างหรือบนอันนี้ล้างบนก็คูณเอาเลยเนาะ คูณล้างคูณบนเอา ตัวอื่นน่ะทับเบิด คนขึ้นมาทับเลย
ทับไว้เลยนะ ทับไว้เลยเอาใยทับไว้พร้อมนี่
เอายายทับเลยบ่
เอาใยทับไว้เลยนี่
เอายายทับเลย
มี อันนี้ก็เป็นใยทับไว้เลยนะมีสองอันนะที่มันออก
เนี่ย
อันนี้ติดใยติดใยไปเลยได้ดิ
บ่
ติดใยไว้เลยนี่
โอ้ โหเด้
ห่อไว้เลยเอาใยห่อไว้เลยนี่
ห่อไว้เลยโห ดิ
อันนั้นแหละไกลสุดแล้วกับพื้นค่ะ
น้องนี้หันยายทับเบิด
ติด เอาใยทับไว้เบิดเลย เพิ่นบ่ให้เปิดนะฮะ
บ่ให้เปิดบ่
เอาใยทับไว้เลย
อันนี้ก็ทับบ่อันนี้สุดท้ายนี่ตัว
อันนี้บ่ทับแต่มันอยู่ไกลเลยอันนี้บ่ทับนี่
อยู่ไกล
สี่อันนี้หนึ่งสองสามบ่ทับอันอื่นน่ะทับอันนี้ติดใยไปเลยนี่
โอ้
ติดใยเบิดนี่
โหโอ้ โห เพราะว่าเอาลงสองสูตรนะคะเอาลงหัน เอาลงอัน1ถึง0นะ1ชุด1ถึง0นะ2ชุดเอาส่ง2ชุด เอาลงไป2ชุด แสดงว่าอัน บ่มีเลขเป๋าอันบ่ ทำบ่ได้ให้ล้างให้บนบ่ บ่ให้ล้างให้บนบ่เลย ไม่หยังนะ
อันนี้ก็ติดใยนึกว่ามันเปิดให้เบิ่งให้ติดใย
เนาะติดใยบ่อันนี้ ติดใย ตัวใดที่บ่ติดใย
อันนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้มันหัดอันนั้นนะ มันหัดอยู่ไกลเด้
อยู่ไกล คนขึ้นมาก่อนหมู่บ่หรือว่าได คนขึ้นมาก่อนหมู่หั่นเลยบัดนี้ก็เอาซุมนี้คนขึ้นคนขึ้นแล้วก็เอาใยทับบัดนี้นี่ ใยทับหมดเลย บ่ให้เอาแม่นบ่ซุมอื่นนะ นี่ใยทับขี้ดินทับพร้อม คนขึ้นมาว่าทับไว้นี่ ฮะคือเอามาหลายแท้สิว่าแล้วเนาะ คอลายตัวเท่าที่ คอเป็นซองชุดเลยเนาะเพื่อเบิ่งได้ ใส่เบิ่งดูได้ เอามา เอา คือเป็นอันนั้นซะ เป็นอายุของอันรอเก้าได้นี่ แม่น อายุรอเก้าได้นี่
อืม อืม
แล้วก็เดือนธันวาอีก
อืม
อันเดะจ้ะ ขันหาหายตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แล้วก็ขนขึ้นมาให้เบิดเพราะว่าตอนอัน ที่ขนขึ้นมาหันบ่ได้มาเบิ่งเนี่ย
อืม
ขนขึ้นขนขึ้นขนขึ้น
อันนี้บ่เบิ่งว่าอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังบ่ได้มาเบิ่ง
แม่น บัดนี้คนตัวใดแต่ว่า คนละประทับคนละประทับนะ
อืม
มีแต่ตัวนี้แหละที่อัน ที่ว่าอัน เอาตัวเก้าก่อนแล้วก็98ก็ได้89ก็ได้เนาะ เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนนี่ตัวเก้าตัวแปดนี่ ตัวแปดนี่ขึ้นมาก่อน ก็จะเอาว่าหลักหน่วยนะตัวแปดนี่หลักหน่วย89 98กลับเอาน้ำนี้ละ กลับเอาน้ำนี้เลย กลับเอาน้ำนี้เลย89 98นี่ ตัวอื่นในพันอะไร ขนขึ้นมาให้เบิดเลยดิเกียงเลยเนาะ
อืมเกลี้ยง
สิเกียงอยู่ได้ฮะ
เบิดเท่าใดมันสิเลี้ยงเบิด
ฮะ
เกลี้ยงออกมาแล้วนี่
เกียงเลยบ่เหลือ
สามอันนี้บ่
แม่นเบิ่งดูตัวนี้ คิดว่าจะเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน ห้ามเป็นเลขท้าย3ตัวเด้ อันนี้เลขท้าย3ตัว
อันมันเรียงจังซี่เด้อ มันเรียงแบบนี้
เรียงแบบนี้บ่
ถ้ามันเรียงมันอย่างนี้ หัน
เรียงแบบนี้
อืม
3ตัวค่ะ สามตัวสามตัวที่ว่าอันอยู่ทั้งเทิงเนาะอันนี้
อืม
อันนี้คือ536อันนี้ก็พศอันนี้ก็ได้ อันนี้พศได้
อืม
เพราะว่าอันพระเดินธุดงค์มาหันเพิ่นให้63
อืม
พระเดินธุดงค์ให้63บัดนี้เอาใบนั้นดู เอาใบที่อัน ที่บ่ติดเยื่อดู บ่ติดเยื่อนะ ติดเยื่อ ติดอยู่บ่ ติดบ่นะ
ให้ติดได้นี่นี่
ติดบ่
อืมติด
คันติดบ่เอา
อืมอันนี้กันเอออันนี้บ่ติด อันนี้บ่ติด
แสดงว่าทับไว้ล่ะ
อันนั้น อันนั้นติด ดึงออกมันมีขี้ดินอยู่ข้างใน เราก็บ่ต้องดึงแรง
อันที่มีเหยื่อฮะ
อืม
อันนี้คือบติดแม่นบ่
อืม
เอาตัวใดก่อนเมื่อกี้นี่ ตัวใดก่อน
เมื่อกี้นี้หาก่อนนะ
หาก่อน
อืม
ก็เป็น56บ่
อืม
56หรือ65อ้าวยังมี6ฮะ มี6มี9ด้วยค่ะ
อืม
ต้องคิดเบิ่งคำนวณเจือได้เฮาค่ะผิดพลาดไปเมื่อกี้นี้ อันนี้ มี9แล้วก็มี6แล้วก็มี5เอ้าคือมีสองตัวสหะ อันนี้ 5ตัวนี้หัน536อันนี้คืออยู่น้ำกันต่างหาก
อืม
ตัวนี้คือเอาขึ้นมาทีแรกเลยนี่9889นี่ ตัว536นี่ เอาขึ้นมาอัน ที่ว่ามันห่างกัน ที่บ่มีเยื่อปกคลุมนะ อันนี้ก็5 56 56 65 36 63 98 89 6ได้ทั้งสองอันได้นี่หัน
อืม
มันจะคืองวดเมื่อกี้นี่บ่ เมื่อกี้นี่หันงวดอันเมื่อกี้หันเห็น66หันออก994อันนี้ก็6 2อันนี้ แล้วก็มี9อันหนึ่ง มันสิเป็น คืองวดเมื่อกี้นี่บ่
อืม
อันนี้คืออันปกคลุมไว้แล้วพอดีปกไว้เลยพอ มันบ่ให้จับเลยเนาะทับไว้เลย
อืม อืม
ทับไว้ เฮ็ดได้เอาออกบ่
อืมแล้วออกแล้ว
เก็บเลยบ่
อืมเก็บ
เก็บ อันที่ว่าอันบ่มีเหยื่อหันเหยื่อติดหันมีอัน9889นี่แหละ แล้วก็อย่าเผลอนะคะได้6 2ใบ นี่ ได้6 2ใบนี่ เพราะว่าเมื่อกี้นี่หัน ได้6 2ใบมันก็ออก994มี เฮาต้องพิจารณาจับเจือได้นี่ มาพิจารณาจับเจือมาสรุป เดี๋ยวมื้อนี้วันที่15แม่นบ่ เดี๋ยวจังสรุปให้ฟังให้เบิ่งนะคะว่าได้ตัวใด ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า